หนูอยู่บ้านเลย เนอะ ได้ข้าวมันอยู่กับใครทิ้งมันทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมทิ้งไอ้ข้าว หือ อือหือ กลับบ้านถูกเหมือนกันเนาะ มันรกเออมันรกอย่างเงี้ยมาอยู่ยังไงเนี่ยเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ฮะ บ้านรกก็เข้าไปได้ยังไง หือ มันรกจะตายแล้วเข้าไปอยู่ได้ยังไง ไหนล่ะข้าวไอ้จ้อยอะ อ่ะ เดี๋ยวขาด เชื่องรถมา กินทะกินทะแต่แม่เป็นเพื่อน กินทะ เดี๋ยวรถมันไปแม่เป็นเพื่อน เอาไปดึงทำไมล่ะขี้ย่านะดู มันเกะกะ จักดึงขี้ย่าออก เออไอ้หมอนี่ กินครับรถมันมาทั้งมาทั้งไปเนี่ย ทิ้งไอ้ข้าวซะงั้นแหละ แม่ก็นึกว่าไอ้ข้าวมันอยู่ด้วย มันอยู่คนเดียวก็อยู่เป็นตัวให้แดงหมดนะขุดอะไรกินไปเรื่อยเฉย ในขี้ไถ่เขา เอาตัวรอดได้จ่อย รกอย่างนี้มาอยู่ได้ยังไงบนบ้านนะ แม่ขึ้นไปห้าไม่ได้หรอกนะ ทางไม่มี เข้าแล้วเนี่ย ลงมาคอยเอาข้างล่าง รู้ด้วยนะฝนตกทุกวันต้องเข้าบ้าน บ้านก็ไม่รกหมดแล้วเลย กินข้าวลูกกินข้าว ตัวมีแต่ขี้ไถ่ให้แดงหมด นอนเกือกนอนกิ้งเลยไง เหรอ นอนกิ้งขี้ไถ่เล่นเลยไง แม่จะเจอไอ้ขาวอีกเปล่าวันเนี้ย เจอเมื่อวานแล้ววันนี้นกกลัวไม่เจอ แม่ไปแล้วนะหมดยัง เนอะ แม่ไปแล้วนะ เข้าบ้านไปนะ รถเหยียบตุ้ม